สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 64 นะครับ โจทย์ให้เอกภพสัมพัทธ์ universe เท่ากับเซตของ 2 3 4 พิจารณาข้อความต่อไปนี้กไก่ for some x x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ 5 ก็ต่อเมื่อ 2x มากกว่า 1 ขอไข่ for all x x กำลัง2มากกว่า 1 แล้ว for some x x ลบ3มากกว่า 1 คอควาย for some x x บวก2เท่ากับ x กำลัง2แล้ว x กำลัง2น้อยกว่า 0 จากข้อความกไก่ขอไข่และคอควายข้างต้น ข้อใดถูกต้อง ในข้อนี้นะครับเป็นการเช็คตรรกศาสตร์เรื่อง for all for some นะครับในการความเข้าใจว่าถ้าเป็นก้อนเดียว กับถ้าเป็น2ก้อนนะครับลองสังเกตดูนะครับตัวนี้ some x แล้วข้างในแบ่งออกมาเป็น2ประโยค แต่ตัวข้อขอไข่นะครับเหมือนเป็น2ตัวบ่งปริมาณ2ก้อนเอามาท่าแล้วกันนะครับดังนั้นลักษณะการทำงานจะไม่เหมือนกันนะครับในข้อกอไก่ ถ้าเราเช็คว่า for some x x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ก็ต่อเมื่อ 2x มากกว่า1มันเป็นการแทนค่าจากตัว universe ลงไปพร้อมๆกันนะครับสองข้าง ต้องแทนค่าลงไปพร้อมๆกันแบบนี้ ซึ่งปรากฏว่าตัวนี้มันกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริง ดังนั้นได้จริงนะครับ ถ้า x เป็น3ตัวนี้คือ3บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ก็ต่อเมื่อ2คูณ3มากกว่า1ซึ่งตัวนี้ก็ได้จริงก็ต่อเมื่อจริงออกมาก็ได้จริงนะครับแล้วก็ถ้า x เป็น4คือ4บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ดังนั้น2คูณ4มากกว่า1ตัวก็ต่อเมื่อ2คูณ4มากกว่า1ซึ่งมันก็จริงอยู่นะครับ ในข้อนี้เขาอยากให้เราเช็ค for some นะครับ for some เนี่ยเรามามองจากตัวสุดท้ายขอเจอจริงแค่อย่างน้อย1ตัวก็จริงแล้ว ข้อนี้นะครับมันเป็นจริงตลอดยังไงข้อนี้ก็เลยตอบว่าเป็นจริงนะครับ ข้อกอไก่คือจริง ส่วนข้อขอไข่เนี่ย ลักษณะการทำงานคือต่างคนต่างทำนะครับเหมือนกับว่าพอเป็น for all x x กำลังสองมากกว่า1เรามาแทนค่า2ก่อน2กำลังสองมากกว่า1ซึ่งเป็นจริง แล้วตัวนี้คือ3กำลังสองมากกว่า1ก็เป็นจริง4กำลังสองมากกว่า1ก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นตัวนี้ for all นะครับ ต้องเป็นจริงทุกกรณี ตัวนี้ออกมาได้จริง ถ้าแล้วกับ for some x x ลบ3มากกว่า 1 ถ้า x เป็น 2 2ลบ3มากกว่า 1 เป็น false นะครับ x เป็น 3 3ลบ3มากกว่า 1 เป็น false นะครับ x เป็น 4 4ลบ3มากกว่า 1 เป็น false นะครับ ตัวนี้ออกมาเป็น false true แล้ว false จึงได้ false ออกมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ออกมาเป็น false นะครับ สังเกตการทำงานนะครับ มันเป็นการต่างคนต่างทำนะครับ อันนี้คือต่างคนต่างทำ แต่ตัวนี้ทำไปพร้อมๆกันแล้วดูเครื่องหมายตอนจบนะครับ สุดท้ายในข้อคอควาย for some x x บวก2เท่ากับ x กำลัง2แล้ว x กำลัง2น้อยกว่า 0 ถ้า x เป็น 2 คือ2บวก2เท่ากับ2กำลัง2แล้ว2กำลัง2น้อยกว่า 0 มันเป็นจริงแล้วเท็จนะครับ ซึ่งมันออกมาได้เท็จ ถ้า x เป็น 3 3บวก2เท่ากับ3กำลัง2ตัวนี้คือ3กำลัง2น้อยกว่า 0 ซึ่งออกมากลายเป็นเท็จแล้วเท็จ ตัวนี้ออกมาได้จริงนะครับ บางคนบอกเจอจริงแล้วครั้งเดียวก็ตอบเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า for some นะครับ ตัวนี้ x เป็น 4 4บวก2เท่ากับ4กำลัง2แล้ว4กำลัง2น้อยกว่า 0 เป็น false แล้ว false ได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้น for some เจอจริงแค่ครั้งเดียวก็ตอบจริงแล้ว ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบกอถูกคอควายถูกนะครับ ก็คือตอบข้อ 3 นะครับสำหรับบางคนที่คิดเป็นว่าถ้า Universe มีหลาย ๆ ตัว อาจจะใช้เรื่องของการแก้อสมการ แล้วค่อย ๆ หาดูนะครับ อย่างเนี้ย x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 4 x ต้องมากกว่า1ส่วน2ดูจาก Universe แล้วเวลาเราแทนค่าลงไปยังไงก็เป็นจริงทุกตัวนะครับ แต่อย่างข้อนี้เราบอกว่าแทนค่าลงมา x กำลังสองมากกว่า 1 เราบอกว่ามันคือ x กำลังสองลบ1มากกว่า 0 คือ x ลบ1 x บวก1มากกว่า 0 มันเป็นการแก้อสมการนะครับ ดูจาก Universe ไม่ว่าจะใช้ 2 หรือ 3 หรือ 4 ตัวนี้ก็เป็นจริงตลอด ส่วนตัวนี้ x ลบ3มากกว่า 1 ก็กลายเป็น x มากกว่า 4 ดูจาก Universe ยังไงทุกตัวก็ได้ false หมดเลยนะครับ จริงแล้ว false true แล้ว false ก็ได้ false นะครับ ก็อาจจะใช้แก้อสมการเข้ามาช่วย ไม่ต้องแทนค่าแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครมองเห็นวิธีไหนมากกว่ากัน ตอบข้อ 3 ครับ